สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีเมนู
ต้มจับฉ่ายตีนหมูครับผม แล้วก็มีหางหมูด้วย
มีหางหมูสองหางนะครับนอกนั้นตีนล้วนๆ
ตีนล้วนๆ <laughs> คากิคากิ
<laughs> วันนี้ก็ต้มมาแบบเปื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะครับ
เปื่อย ขอซดน้ำก่อนเลยอยากกิน
สดเลยออกหวานๆนิดนึงแล้วก็ใส่ผักกาดไปด้วย
เปรี้ยวๆนิดนึงแต่ผักกาดดองมันจะเปรี้ยวๆเด็ดเลย ไม่หวานเกินพอดีอ่ะ
เฮ้ย
รุดเลย
เปื่อยมาก
เปื่อย
ไม่ต้องเคี้ยวอะครับ ลิ้นดุนๆก็
มันจะเกิดเจลลี่
เรียบร้อยเลย
มากินกับข้าว
อร่อยจังหู้ ไหนช้อนพี่
บอกว่า
เอาช้อนมันเดียว อร่อย
โห
เปื่อย
เนี่ยแค่ผมหยิบออกมา เปื่อยมาก ไม่ต้องเปลืองแรงฟันแล้ววันเนี้ยดูกินเลย มันต่างจากพะโล้ยังไงอ่ะเนี่ย
มันมีผักดอง
นะ
แล้วมันมีผัก
มีผักใส่
พะโล้มันเป็นเครื่องพะโล้ไม่ใช่เหรอแต่อันนี้ไม่ใช่เครื่องพะโล้มั้ง
น่าจะใช่
ครับใช่อ่ะ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากแม่ค้าแถวบ้าน
เด็ดขนาด ต้องตักละผมหยิบไม่ได้มันลื่น มันหลุดมือ <laughs> มันเปื่อยเกิน
ผักมีน้อยเดียว พูดไปนะคุณผู้ชม เห็นผักอย่างนี้ก็อยากกินจอผักกาดใส่หมู
เหมือนกัน อยากกินแบบผักกาดแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
ไม่จอผักกาดมันไม่ได้เปรี้ยวจอผักกาดสด
อ๋อจอผักกาดสด
อร่อยเด้อจอผักกาดอ่ะ
เราจะกินผักเสี้ยนดองเด้อ <laughs> ผักเสี้ยนดองอ่ะ มันกับน้ำพริก
เปื่อยสุดๆนนดูดิ จับไปข้างในเปื่อยหมดเลย
เบื่อจนหยิบยาก ไหนหาง
หาง
หางนี่เนื้อเยอะ
มีหางสองหางนี่หาง มาครับผู้ชมมาช่วยกันกินครับผม กับข้าวของเราเอามาเยอะทุกวันแต่ไม่หมดเพราะกินกันสองคน ข้าววันละครึ่งโลแบ่งคนละครึ่ง เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
คนจะครึ่งจะไม่พอแล้วช่วงวันนี้
ข้าวเหนียวกลิ้ง ตีนยังไม่หมดเลย
แซ่บ
มันมีน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มนนไม่เอา
ไม่เอา
น้ำเปรี้ยวๆได้ตัดเผื่อเลี่ยนไง
แค่นี้ก็พอดีแล้ว ใส่ผักดองมามันเปรี้ยวอยู่แล้ว ถ้าจะเอาน้ำจิ้มที่เขาแถมมานะทำซีฟู้ดดีกว่า มันเปรี้ยวอย่างเดียว
โห กระดูก หลุดล่อนออกมาเลย
เนี่ยแต่เปื่อยของจริง
ไม่รู้ชิ้นส่วนอันไหนเป็นอันไหนนะ ถ้าฟันดีก็จะลองชิมอยู่เนี่ย <laughs>
ผักดองอยู่ไหนหมดอ่ะ
ผักไม่ค่อยมีมีแต่หมู ข้าวโพดมันกินไม่ได้นนเอาหนังให้มันหน่อยเดี๋ยว มันไม่มีฟันแล้ว มันนั่งมองเห็นไหมมองเพื่อนเอาหนังนี่
กระดูกนี่อย่าหวังเลยข้าวโพดไม่ไหวแล้ว
มันกินไม่ได้แล้ว ไม่มีฟันเอาหนังมันกินง่ายๆหน่อย
มันเนี่ย
นี่เอาให้หนึ่งอันเลย
มันเอากระดูกไปไว้ข้างหลัง ข้างหลัง
ฟันมันหล่อมาแล้วคุณผู้ชม
แปลกๆนั่นใช้คำนี้ มันหักเลย ผ่านการใช้งานอ่ะสุนัขอ่ะ
มันไม่ได้ฟันหักมันฟันหล่อมันรุดไปทางหน้านี่ตะข้างก็รุด
อ๋อ
หล่อไปเลย เวลามันเยอะมากมันจะเห็น
หมามันยิ้มเป็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นหรอแง่มันขู่อ่ะ
เริ่มแก่แล้วนะครับพ่อ
มันไม่เกี่ยวว่าแก่ไม่แก่ ไม่แก่มันก็ฟันหลุดฟันหล่อได้
ไม่ผมหมายถึงมันแก่เฉยไม่ได้เกี่ยวกับฟันหรอ
ไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ กินข้าว
เอาเขาบอกห้ามร้องเพลงนะกินข้าวอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้ น่าเห็น ผมร้องเพลงรายายก็บ่นตลอดเวลากินข้าว
เหรอร้องเพลงอะไร
ร้องไปทั่วเลยอารมณ์ดีมีความสุขอ่ะกินข้าวอ่ะ เป็นไหมล่ะพี่เกมก็เป็นนะเมื่อกี้
เขาบอกว่าเป็นบ้า ใช่ป่ะยายบอกว่าไง
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ตอนเด็กๆนู้นเรา
ตอนนี้โตละ ก็ดัดเหมือนเดิมเลยนะโจ
บอกก็ยัด เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้มัน โอ้ ผดโผ อุญญา
ปะโถคืออะไรวะ ปะโถอีกเลย ข้าวโพดกินได้ไหมอันนี้ลูก อันนี้กินได้กินได้นะ
กินหมดเลยนะ
เหรออันนี้อ่ะ ให้มาเผื่อละเอาไป นั่งดูคนอื่นเขากัดกินกระดูกได้ตัวเองกินไม่ได้
อยากไปจกปูนาอีกอ่ะแต่น้ำแห้งแล้วอะ นาผมก็น้ำแห้งหมดเลย
เขียดแล้วไปหาจกปูนา เขียด
เขียด
ไปกินเขียด
เดี๋ยวกินก็ คุด แล้วรอก่อนเขาทำข้าวโพดกันอยู่ <laughs> ท้องงาแล้งเขาอยากกินเขียดเยอะๆมันก็หน้าฝนนะเขาก้านเอาเลย
มันได้เยอะง่ายมันง่ายมันก็ไม่เท่
<laughs> จับทำอะไรลำบาก
หน้าหนาวนี่ไม่ค่อยมีอะไรกินเลยคุณผู้ชมเนาะ
นะของป่า
ไม่เหมือนหน้าแล้งหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนนี่มีของกิน
เยอะ
มีเห็ดมีอะไรเยอะ หน้าหนาวไม่ค่อยมี
หน้าหนาวนี่ นึกถึง อาหารตามธรรมชาติไม่ค่อยมีเลย เขาก็ใส่เครื่องพะโล้อยู่นี่นี่เห็นไหม
ใส่ปุยกักใส่อะไรอยู่อ่ะ
อันนี้เนื้อมาจากไหนนะ หางหมูแน่เลย เฮ้ย
มันนังไป
เนี่ยมันให้นอกอ่ะ ผมก็นึกว่าเนื้อนะกัดไปมันกระดูกอ่ะ
เจ็บฟันโดนไป3 ทีแล้ว เฮ้ยโอ้โห
อะไร
ผมเคลียร์ไว้เมื่อกี้กินกับข้าว ตัวเองมากินเล่นน่ะ
มัน
ข้าวเบา <laughs> เนาะ โอ้หมดแล้วเนื้อ เหลือแต่มันแล้ว
เอา
โอ้กระดูก
นี่ก็มีในเนื้อนี่เอา
เนื้อหางมัน
เนื้อหางเนี่ยเต็มเนี่ย อันที่มันก็ ลูกน้องไป ลูกน้องใจอ้วนๆน่ารักน่ารักอุ๊บปุ้มตุ๊บตุ๊บ
หน้าหนาวนี่ไม่หนาวแน่นอนอ่ะ <laughs> ตัวกลมดุกเลย
ก็เลยอย่างนี้ แหมแย่งนิดแย่งหน่อยถ้าเป็นโวยวาย
นี่อะไรอ่ะโอเคเป็นเนื้อ
กระดูก วันนี้ลูกน้องถึงกับยอมอ่ะ ข้าวโพดไปแล้วหนึ่งตัว
ไปแล้ว
อิ่ม อิ่มจัด พอ มันนี้เก็บไปให้น้องโชคดีข้างบน บนบ้าน
ก็หมดพอดี
เนี่ยเนื้อ คล่องคอ
มันชื่นใจนะเวลากิน แกงหวานๆมันๆเนี่ย กินแล้วอารมณ์ดีอ่ะแกงกะทิอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้ไม่อิ่มตักกระดูกให้มัน
มันเรากินเยอะแล้วนะ มันกินไม่หยุดนะตัวเนี้ย
ไม่หยุด
ตัวใหญ่เนี่ยมันกินเยอะกว่าเขานะ
ขู่กินด้วยตัวเนี้ย เอากินกระดูกไปนิสัยไม่ดี
เอา ไอตัวนี้ก็กลัวเขากลัวคนอื่นเนี่ยตัวเนี้ยฝั่งเนี้ย กลัวทุกสองตัวเลย
กลัวข้าวโพดด้วย
มันก็ไม่ค่อยได้กินเพราะตัวนี้แย่งหมด ไป วันนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมส่วนชิ้นนี้ผมจะเก็บไว้ให้น้องหมาตัวเล็กข้างบนบ้านนะครับผมก็ไม่ได้ลงมาเขาคนอื่นเขานะฮะ
ข้าวโพด สักเดย์
ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ